สวัสดีค่ะ SP พรพร Family กับเมนูไก่ทอด วันนี้มีไก่ทอด ไก่ผู้พัน <laughs> หนึ่งถัง แล้วก็ในกล่องนี้ ก็จะเป็นทาร์ตไข่นะคะ แล้วก็เปิดถังกันเลย นี่หนึ่งถัง ดูนะคะหนึ่งถังนี้ ที่ได้ก็คือ นี่พอเราเปิดถังปุ๊บ ก็จะเจอกับเฟรนช์ฟรายเฟรนช์ฟรายเดี๋ยวแยกไปก่อนนี่เฟรนช์ฟรายใส่ถ้วยน้อยไว้ แล้วก็นี่คือซอสนะคะอันนี้ก็จะเป็นน้ำจิ้มของนักเก็ต แล้วก็มีซอสพริก ซอสมะเขือเทศ เป็นซองๆมาให้ หมดหรือยังเอ่ย หมดแล้วเนาะ แล้ว ก็ประมาณนี้ นี่คือซอสนะคะ แล้วก็จะมีน้ำจิ้มไปก่อน แล้วก็นี่หนึ่งถัง แล้วเอาใส่จานกันค่ะ นี้เป็นไก่ป๊อปค่ะ แล้วก็ตามด้วยนักเก็ตนะคะ แล้วจะมีไก่วิงแซบก็จะเป็นไก่รสชาติออกเผ็ดๆนะคะ สามชิ้น เดี๋ยวมาชมใส่จานรวมๆมีอะไรบ้างค่ะ ที่ได้ก็จะมีเป็นปีกไข่สองชิ้น แล้วก็เป็นเนื้อไก่ชิ้นใหญ่อีกห้าชิ้นค่ะ ก็มีวิงแซบสามนักเก็ต แล้วก็ไก่ไม่มีกระดูก ก็ประมาณนี้ค่ะ หนึ่งถัง หนึ่งชุดนี้ก็ราคา สี่ร้อยสิบเก้า บาท แล้วก็จะมีแถมน้ำอัดลมให้หนึ่งขวดใหญ่ ก็ประมาณนี้ค่ะ กับไก่ เค เอฟ ซี ที่เรารู้จักกันเนาะ ก็เป็นอาหารมื้อเย็นของวันนี้ เป็นงบของลูกชาย เอามาเลี้ยงปีใหม่ เขามาทานด้วยกันนะคะ จบคลิปไว้แค่นี้ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ